Hi สวัสดีทุกคน วันนี้เราก็จะมาหาทำพาน้องแมวไปถ่ายรูปกันนะครับ ก็คือมันมี Stduio เนาะมาจากเกาหลี แล้วเดี๋ยววันนี้เราก็จะพาน้องแมว น้องฮานาไปถ่ายรูปกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวพี่การพาไปเที่ยวโอเคไหม ไปเที่ยวกัน โอเคนะ ตอนนี้เราก็กำลังพาน้องไปที่ Stduio นะครับ ตื่นเต้นอยู่นะ ฮานา ฮานาเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม โอ้ ฮานา รอถ่ายรูป กลัวไหม อะไร ทำไมพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ กำลังจะเริ่มถ่ายแล้ว
A few moments later.
ก็พาน้องฮานาไปถ่ายรูปมาเสร็จแล้วนะครับ รูปที่ออกมาน่ารักมาก เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ดูตรงนี้ สักที่หนึ่งไปถึงที่ร้านปุ๊บเราก็จอดรถเสร็จเราก็ไปนั่งรอเรียกชื่อนั่งรอตามคิวเนี่ยแหละ ห้องที่ถ่ายก็จะเป็นเหมือนห้องข้างหลังของฮาโตะอีกทีนะครับ แล้วก็จัดแต่งน่ารักมาก เดี๋ยวเราจะแปะบรรยากาศให้ดูนะทุกคน คือเราจองไปเป็นเซต ID Photo รอบเนี้ยที่เขามา Pop Up Store ที่ไทยมันจะมีอันแรกเป็นเซเลอร์มูนเซตเซเลอร์มูนสวยมาก แล้วก็เป็นเซต Nutcracker นะครับ ก็จะมีฉากมี prop มีอะไรเงี้ยเยอะแยะอลังการมาก แล้วคือมันน่ารักมากจริงๆ ทุกคนพอไปถึงเราก็รู้สึกแบบเสียดายน่าจะจองเซตอื่นมาให้น้องด้วย แต่ก็ด้วยความที่เราก็ไม่รู้ว่าน้องจะไหวไหมอะไรเงี้ยเราก็เอาเป็นแบบอ่ะ safe safe เซต ID Photo แบบแค่ตัวน้องอย่างเดียวกับฉากพื้นหลังที่เลือกสีได้ ซึ่งเราก็เลือกเป็นสีชมพูเพราะรู้สึกว่าน่าจะเข้ากับ ฮานาแล้วก็ น่ารักออกมาน่ารักดูดีที่สุดอะไรอย่างงี้ฮานาก็คือตื่นเต้นมากอยู่ในกระเป๋าก็รู้เลยว่าตื่นเต้นรอจนถึงคิวเซตชงเซตฉากอะไรเสร็จแล้วก็พาน้องเข้าไปถ่ายไม่แล้วคือเราเตรียมพ็อปไปเยอะมากทุกคนมีแบบหมูกระต่ายมีเสื้อมีอะไรเยอะแยะมากมายพอไปถึง สุดท้ายจบด้วยตัวเปล่าๆ พอถึงคิวก็พาน้องอุ้มน้องไปที่เหมือนมันจะเป็นเก้าอี้ตั้ง เดี๋ยวดูถ้าดูในคลิปน่าจะเห็นว่ามีพนักงานจับให้อะไรเงี้ย ก็ตอนแรกเราก็สงสัยนั่นแหละว่าถ้าไม่มีคนจับเลย น้องจะอยู่นิ่งไหมน้องจะนั่งให้ถ่ายไหมด้วยความที่เป็นแมวเนาะมันก็น่าจะยากกว่าอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเขาก็มาลูบมาแบบมาเล่นให้น้องผ่อนคลายเขาก็ถามว่าเรามีขนมไหม เราก็แบบอ่ะเตรียมไปก็เป็นขนมที่ชอบอะไรเงี้ยก็เอาไปให้สรุปนางก็ไม่กิน เพราะน่าจะตื่นเต้นก็เริ่มถ่ายปัญหาก็ ตามที่คาดไว้ทุกคนก็คือน้องนิ่งมากน้องไม่ทำอะไรเลยก็คือนั่งเฉยๆนั่งก้มหน้า คือถ้าปล่อยก็คือแบบร่วงอย่างเงี้ยวุบลงมาก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็เขาไม่ได้ให้เราเข้าไปแบบ interfere ระหว่างการถ่ายเนาะเราก็จะยืนดูมอนิเตอร์อยู่ข้างหน้าเฉยๆแล้วเขาก็พยายามเล่นกับน้องเอากระดิ่งมาล่อเอาอะไรเอาของเล่นมาล่อไม่เป็นผลจนสุดท้ายมา work ตอนที่เขาก็คือล่อด้วยของเล่น แต่จะเป็นของเล่นที่เสียงดังนิดนึงอะไรเงี้ยก็จะบีบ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 ให้มันมีเสียงก็น้องก็จะหันมองตามของเล่นอะไรเงี้ยก็ถ่ายระหว่างช็อตที่น้องแบบมองตามของเล่น พนักงานเขาก็พยายามมาบอกเราว่าแบบเอออันเนี้ยมันเป็นปกติของแมวนะ คือแมวเขาจะไม่ได้เหมือนหมาที่จะมานั่งแล้วก็แบบโพซ่าให้ได้อยู่นิ่ง ก็ยังดีที่ได้รูปออกมาตอนแรกคิดว่าอาจจะไม่ได้รูปเลยด้วยซ้ำก็ได้รูปออกมาก็น่ารักพอถ่ายเสร็จปุ๊บเขาก็ให้เรามานั่งรอ เพื่อที่จะเลือกรูปที่จะเอา ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะให้เราเลือกจากทั้งหมดเลยแบบค่อยๆดูทีละรูปอะไรเงี้ยสรุปเขาก็มีการคัดมาให้แล้วว่าแบบอ่ะรูปนี้น่ารักนะ รูปนี้โอเคแบบประมาณ 10 รูปก่อนได้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบค่อยๆเลือกจนเหลือ 2 รูปสุดท้าย เลือกรูปเสร็จปุ๊บเขาก็สามารถเอารูปที่ถ่ายไปทำเป็นอย่างอื่นได้ เช่นพวกแบบเคสโทรศัพท์พวงกุญแจ กรอบรูปอะไรทุกคนแล้วมันน่ารักมาก ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เอาอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เลยเลือกเป็นกรอบรูปเพิ่มอีกอันหนึ่งก็ทำเป็นพวงกุญแจด้วยเรียบร้อยก็รอรูปไฟล์ดิบทั้งหมดประมาณ 3 วันหลังจากที่ถ่ายเนาะแล้วก็จะได้รูปที่retouch ประมาณ 2 สัปดาห์หลังจากถ่าย ก็ถือว่า <laughs> เป็นความหาทำที่ประสบความสำเร็จไหมผ่านไปได้ด้วยดีนะถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe นะครับตามกันต่อว่าหมอฟันหาทำครั้งหน้าเราจะไปทำอะไร โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ บ๊ายบาย หวังว่าจะชอบนะ